สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆมาบำรุงน้องแก้วสารพัดนึกและน้องบอนสีกันนะคะอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีวันนี้ป้าตุ๊ใช้น้ำเปล่านะคะ10 ลิตรจ้า ตามด้วยนมจืดค่ะนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆในนมจืดนะคะเขาก็จะมีแคลเซียมนะคะมีโปรตีนมีวิตามิน B ช่วยให้พืชของเราเจริญเติบโตได้ดีค่ะใบใหญ่ใบสวยสีสวยใบมันเงากันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนมรสจืดนะคะเพื่อนๆตามด้วยนี่เลยเกลือค่ะเกลือก็จะมีโซเดียมนะคะช่วยในการลำเลียงแป้งและน้ำตาลให้กับพืชทำให้ก้านใบและลำต้นแข็งแรงนะคะเพื่อนๆแตกยอดแตกหน่อแตกกอเก่งมากเลยล่ะค่ะมาค่ะมาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยนะคะวิธีทำของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆนี่เลยน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่า10 ลิตรนะคะตามด้วยนมจืดค่ะวันนี้ป้าตุ๊จะใช้นมจืด5ช้อนโต๊ะจ้าใส่ลงไปเลยค่ะ5ช้อนโต๊ะแล้วนะคะตามด้วยเกลือค่ะสำหรับเกลือนะคะป้าตุ๊จะใช้1ช้อนชาจากเพื่อนๆนี่ค่ะใส่ลงไปเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องหมักจ้าป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะป้าตุ๊จะนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกและน้องบอนสีกันค่ะเกลือละลายแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรดกันเลยจ้าไปกันค่ะมาจ้าเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะน้องแก้วสารพัดนึกป้าตุ๊นะคะแตกหน่อแตกกอเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆแตกยอดก็เก่งนะคะลำต้นแข็งแรงเลยค่ะพุ่มสวยนะคะใบใหญ่ใบมันเงาค่ะลายกระดูกก็ชัดเจนนะคะเพื่อนๆนี่สีสวยมากเลยค่ะป้าตุ๊ก็จะใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้นะคะลดลงไปเลยค่ะนี่1แก้วต่อ1กระถางเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ทำไม่ยากค่ะทำง่ายๆแต่เห็นผลจริงนะคะ ป้าตุ๊ทำจริงใช้จริงเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ลดด้วยสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ ลำต้นเขานะคะเพื่อนๆแข็งแรงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะต้นตั้งสดชื่นเลยนะคะ ต้นใหญ่ใบสวยพุ่มสวยค่ะ แตกหน่อแตกกอก็เก่งนะคะ แตกยอดก็เก่งเวอร์เลยนะคะนี่ แทงออกมาใหม่เลยค่ะ ต้นนี้นะคะเป็นน้องบอนสีค่ะนารายณ์เหลืองภพค่ะเพื่อนๆกำลังกัดสีสีสวยนะคะ นี่เลยค่ะแตกหลอดแตกกอแตกยอดเก่งมากเลยนะคะแตกใบเก่งเลยค่ะ ลำต้นแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ พุ่มใหญ่ใบสวยนะคะ ลดด้วยสูตรนี้เลยจ้า สำหรับน้องบอนสีนี่เราสามารถรดน้ำน้องเขาได้เช้าเย็นเลยนะคะเพื่อนๆ ลายสวยมากเลยค่ะลายชัดเจนนะคะสีสวยค่ะ ต้นนี้ของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆพุ่มสวยมากเลยค่ะลายสวยลายกระดูกชัดเจนเลยนะคะ สีสวยใบมันเงาค่ะลำต้นแข็งแรงค่ะ แตกยอดแตกพุ่มแตกกอเก่งมากเลยนะคะ ป้าตุ๊ก็จะลดปุ๋ยน้ำสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ อุปกรณ์ก็หาไม่ยากนะคะเพื่อนๆ หาได้ง่ายๆเลยค่ะในครัวเรือนของเราเลยนะคะลองไปทำกันดูค่ะ รับรองค่ะน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะสวยวันสวยคืนเลยล่ะค่ะ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ